ครับ หลงทางเสียเวลา หลงพิธาเสียชาติไทย อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ ในหลายๆคลิปนโยบายของ ก้าวไกลนะมันจะทำได้จริงหรือ โอกาสทำได้เนี่ย น้อยมาก ผมให้เต็มที่ 30% โอกาสทำได้นะครับ โอกาสทำไม่ได้แหละ60นะครับ นี่อาการมันก็ออกแล้วครับ มันจะทำไม่ได้เลย ในหลายๆนโยบาย นึกดูแล้วแทบจะทุกนโยบายทำไม่ได้เลยนะครับ พรรคนี้นะครับ ไม่ใช่หลอกเด็กอย่างเดียวนะครับหลอกคนแก่ด้วยนะครับ หลอกไงอะ เงินผู้สูงอายุ นะ คนแก่ก็กระดีกระดาไม่ได้คิดอะไรหรอกว่าทำได้หรือไม่ได้เขาบอกว่าจะให้คิดว่าได้ในครั้งเดียว เขาว่า4 ปี4 ปีครับ4 ปีถึงจะได้อะค่อยๆขึ้นครับเงินผู้สูงอายุนั่นนะครับในจำนวนที่เขาบอกอะ คือก็รอไป4 ปีแล้วพอดียายตาย <laughs> ไม่ยายตายก็รัฐบาลพิธาก็หมดอะไร หมดวาระ4 ปีอะ <laughs> ตลกไหมล่ะ แล้วก็การขึ้นค่าแรงก็เหมือนกันนะครับ ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ก็เขาก็บอกว่าไม่สามารถทำได้ในทีเดียวนะครับ ต้องปรึกษาหารือนะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นไป เป็นไงล่ะไอ้นั่นอะไอ้ค่าแรงอะทยอยขึ้นนะครับแต่ข้าวของค่าครองชีพอะมันไม่ทยอยนะครับมันขึ้นทีเดียวเลยครับทันใจครับม.112นะครับที่ว่าจะแก้ก็ดูท่าจะปิ๋วมาไม่รู้ เด็กจะโดนหลอกก็เปล่านะครับนี่หลอกตั้งแต่ เด็กนะครับเด็กก็โดนหลอก คนในวัยทำงานก็โดนหลอก คนชราก็โดนหลอก เจ้าประคุณหลอกทุกเพศทุกวัยนะครับ หลอกแบบสังขะเลยนะครับ หลอกแบบสังขหะนะครับ หลอกรวมหมดเลยเป็นซะอย่างนั้น ต่อให้พิธาอาจจะสอดไส้การแก้ม.112คุณคิดว่ามันผ่านไปได้ง่ายๆเหรอ แค่จะผ่านด่านสวนี่หืดแทบขึ้นคอแล้ว นะปัญหาเรื่องไอ้ม.112เนี่ย ถ้าเข้ามาในรัฐสภาเนี่ยมันจะผ่านไหม ที่นั่งตัวเองก็ปุ่มปิ่มปุ่มปิ่มเนี่ย แล้วก็นโยบายเกี่ยวกับทหารนะ ปรับอะไรนะเปลี่ยนการเกณฑ์ทหาร ไปเป็นสมัครให้เป็นสมัครใจ ก็เป็นไปได้ไหมแค่คิดมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วล่ะครับ คือถ้าเรามีสมองของตัวเองใช่ไหมครับแล้วเราคิดอ่ะเราก็จะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ด้วยเหตุผลต่างๆนานา อย่างที่บอกประเทศเรานะครับอย่างที่บอกประเทศเรา ไม่ใช่ประเทศร่ำรวยล้นฟ้านะครับ การที่จะให้ค่าตอบแทนกับทหารจน เขาพอใจที่คนจะสมัครมาเป็นทหารเนี่ยเขาพอใจที่มาเป็นทหารเนี่ยค่าตอบแทนน่ะมันต้องพอใจเขา เรารวยขนาดไหนที่จะ มาจ้างคนสมัครใจมาเป็นทหารเนี่ยฮะ นี่มัน อาชีพทหารคืออาชีพไปตายโดยตรงนะ ลำบากด้วยเหนื่อยด้วยทรมานด้วย ลูกเมียพ่อแม่ครอบครัวไม่ต้องอยู่กันอย่างเงี้ย คุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการที่จะให้คนมาสมัครเป็นทหารแต่ละคนอ่ะ นี่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วแค่ข้อเดียวเนี่ย อเมริกานะผมคิดนะอเมริกานะเขายังปรับลดกองกำลังทหารตัวเองเลย ปรับลดตัวพลทหารอ่ะ เพราะเนี่ยแล้วก็มันก็มีเรื่องงบประมาณนี้ด้วยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องประสิทธิภาพเรื่องอะไร ไอ้อย่างอื่นมันก็ประกอบแต่เรื่องหนึ่งผมก็คิดนี่แหละเรื่องงบประมาณ แล้วรัฐบาลนี้อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนๆว่า ถึงเข้ามาได้ต่อให้ส่องเสาไฟ พูดแบบเด็กเว้นนั้น ต่อให้ส่องเสาไฟ ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับไปไม่ถึงไหน หนึ่งนโยบายอ่ะ มันเสี่ยงต่อการ เกิดความขัดแย้งนะครับผลักดันกดดันหรือขับไล่ หรือเสี่ยงต่อการทำรัฐประหาร นะ สอง นโยบาย ที่เสี่ยงต่อเศรษฐกิจจะพังล่มสลายคนตกงานแทนที่คนจะมีรายได้เพิ่มขึ้นกลายเป็นยากจนตกงาน เพราะไอ้ขึ้นค่าแรงค่านู่นค่านี่อะไรเนี่ย ไปยุ่งกับทหารไปยุ่งกับงบประมาณเขา นะจะไปปรับลดนู่นนี่นั่นผมคิดนะว่าเขากะจะปรับลด ไอ้อะไรอะ งบประมาณทางทหารว่าเขาเคยพูดเคยได้ยิน นะครับ จะไปยุ่งเกี่ยวกับระบบการคัดเลือกทหาร อันนี้มันก็เสี่ยงกับการปฏิวัติเกี่ยวกับการเสี่ยงกับการรัฐประหาร แค่ม.112 ก็ไปไม่รอดแล้วเนี่ยคาคออยู่เนี่ย ยังไม่ได้เข้าคอเลย นะ คือยังไม่ได้เข้าไปเป็นรัฐบาลนึงเนี่ยก็คาอยู่เนี่ย ยังไม่ได้เข้าไปเป็นรัฐบาลเลยคาอยู่ก็เพราะม.112 กะจะกระเดือกกินซะให้กลืนซะให้อร่อยปรากฏว่ายังคาคออยู่เนี่ย มันจะติดหลอดลมหายใจไม่ออกตายเอาเนาะ <laughs> แล้วไปขัดแย้งกับสถาบัน นะไปกล่าวร้าย สถาบันคงไม่ขัดแย้งกับคุณหรอกแต่คุณไปขัดแย้งกับสถาบัน ซึ่ง มันเป็นที่ที่คนเขาเคารพรักคุณไปยุ่งกับสิ่งที่เขาเคารพรักเทิดทูน มันก็จะมีปัญหา ไปขัดแย้งกับตำรวจอีกนะ ตำรวจก็ดูท่าจะขัดแย้งกับคุณนะ ไม่เอาตำรวจอีก ไปขัดแย้งกับตำรวจอีก ไปขัดแย้ง ไปเกลียดชังทหารอีก คือ รัฐบาลไหนก็แล้วแต่นะ ถ้าดันมีคู่ขัดแย้งเดี๋ยวยังไม่ใช่แค่สถาบัน ไม่ใช่แค่ตำรวจไม่ใช่แค่ทหาร ตุลาการครับตุลาการไอ้นี่ก็ไปขัดแย้งเป็นศัตรูกับเขาอีก ไปเกลียดชังเขาอีกไปด้อยค่าเขาอีก นะ คือจะทำอะไรก็ไปขัดแย้งไปด้อยค่าไปเกลียดชังเขาหมดอะ รัฐบาลใดนะ ขึ้นมาบริหารประเทศ แต่ขัดแย้งกับหน่วยงาน ใหญ่ๆนะครับ นี่เหล่านี้ทั้งหมดดูสิมันจะไปอยู่ได้นานได้ยังไง ขัดแย้งกับสถาบันด้อยค่าสถาบันเกลียดชังสถาบัน แล้วจะไปทำงานหรือจะไป ทำพิธีกรรมอะไรยังไงกับสถาบันเขาได้อะไรแบบนี้ก็งง มันจะไปอยู่กันยังไง ทำกันยังไงจะประสานยังไงกลมกลืนเป็นสมังคีอะไรกับสถาบัน กับตำรวจทหารหรือตุลาการยังไงได้นี่ผมยังงงนะพวกเนี้ย ครับ <laughs> ยังว่านะ หลงทาง เสียเวลา หลงพิธา เสียความรู้สึก ผมเคยบอกเคยพูดมาตั้งแต่คลิป แรกๆนะครับว่า เชื่อเหอะนักการเมืองอะ ตอนเข้ามาใหม่ๆอะนะเป็นทองออกไปเป็นอุจจาระหมดทุกคน ขนาดลุงประยุทธ์ดีๆคนดีๆหลายคนนะเข้าไปนะออกมา นี่เป็นอุจจาระเลยเละเทะเลยครับ เปรียบก็เหมือนอีกอย่างเหมือนอาหารใหม่อ่ะ นะตอนเข้าไปในท้องมันก็อิ่มอร่อยนะครับ แต่เวลาออกมา <laughs> อุจจาระ อันนี้ก้าวไกลก็เหมือนกันครับเปรียบเสมือนอาหารใหม่นะครับแต่ยังไม่ทันจะได้เข้าท้องเข้ากระเพาะมันจะเป็นอุจจาระซะแล้ว เอากับเขาสิ สวัสดีนะพี่น้องทั้งหลายดูกันไป สนุกดีครับอย่าไปทุกข์นะครับ เจริญธรรมครับ